คือกูไปซื้อเสื้อ
หลังจากที่กินอาหารเสร็จ
กูไปซื้อชุดมา
อืมอืม
แต่กูจะบอกว่า
ตอนเนี้ย Roblox เขาล่ม
เออ
กูซื้อกี่ตัวไม่รู้แต่เขาแถม
ทำไมอ่ะ คือเขาจะปิด
เออไหนดูดิตัวแถม
แถมสองตัวอันนี้ตัวแถม
ใช่เหรอแล้วเธอเข้า
เออเออ
อันนี้คือตัว
ไม่ได้เลยเหรอ
ไหน
แถม
ใช่ไม่มีใครเข้าได้
ดูดิ
แม่งเห็นหมดเลยทีเนี้ย
เออมันจะออก
กูใส่โชว์ใครไม่ได้แล้วชิบหายถ่ายรูป
ออกจาก Roblox ต้องเข้ารหัส
ฉันชอบตัวเนี้ย
เออตัวนี้น่ารัก
เฮ้ยตัวนี้ใหม่จะแย่งกูไว้กูรีบเอาเลย
ยังอยู่แต่ว่ามันจะออกจาก Roblox
อ๋อใส่กางเกงเออใส่กางเกงขาสั้น
เออประมาณนี้นะฮะ
อืมตัวเท่าไหร่ตัวเนี้ยสามพันห้าอ๋อฟรีเหรอ
ฟรี ฟรี
ทั้งฟรีทั้งแถมมาก็ไป
ซื้อมาหมื่นสองก็เลยแถมมา
ไข่มุกอยู่ไข่มุกเข้าได้นะ
โอ้ยตาย
ใช่ไหม
ตัวนี้เหมือนใหญ่นะ แต่พอใส่แล้วแบบ
เพราะมัน
เออเออ
ตัวเนี้ย
ผ้ามันไม่ยืดไง
เออเออ
เออถ้ามันไม่ได้ยืดคน
เออ เนี่ย เออลายเหมาะจะใส่สงกรานต์หรือว่าปีใหม่ก็ได้เลยเนี่ย
เออ ใช่ใส่ยั่วผัวยั่วจ้า
เอ้ยไม่ใช่ประมาณ
อืม
มันอยู่ตรงไหนอันนั้น
ส่วนตัวนี้นะจ๊ะ
บางคนเฟซล่มไอจีล่มของเรามันไม่ล่ม
ห้าสิบบาทใหม่เชียร์
อ่า
ซื้อมาห้าสิบบาทถูกมาก แล้วคนขายแม่งสวยอ่ะ
ดีใส่ไปวงไปวัดก็น่ารักใส่ไป
จริงเฟซแม่
เอออิชูลาลาอิชูลาลาลา
คาเฟงคาเฟ่ก็เก๋ อ่าฮะ
เฟซแม่เราไม่ล่มไอจีล่มไม่ล่ม
แค่นี้เหรอเห็นเลือกตั้งนานสามชั่วโมง
ยังมีอีก
ยังยังยังไม่ครบยังไม่ครบ
ยังมียังมี แต่ตัวนี้จะบางหน่อยต้องมีซับใน
ไหน
อืม อันนี้ของเชน
อืม
เชน
ไหน
นี่ไง
เขาอ่านชินไหม
ไหน
มึงก็อย่ามาขัดภาษากูได้ปะ
เขาอ่านอะไรอ่ะ
มันใช้ง่าย
เออชินแล้วแหละกูชินแล้วกูชินแล้วโอเค
เพื่อนอ่านชิน เพื่อนอ่านชินของมันเลย
โอเค มาเอาใส่ก็ได้
เอ้ยก็เป็นของปูอ่ะมันก็เป็นปูอ่ะ
เห็นไหม
มึงจะอยู่อีกสุขปะล่ะ
ถ้าเขาเลือก
น้องน้องเขาจะมาขายอีกอาทิตย์หน้าเขายังครั้งเนี้ยวันเนี้ยเขาเพิ่งขายวันแรกไงเสื้อผ้าก็ยังคนมาไม่
ถ้าเขา
เออเอออันเนี้ย
เยอะ
อันเนี้ยคือน้องเขาเพิ่งมาขายครั้งแรก กูอยู่ร้านเดียวเลย นี่จ้า นี่จ้า
เออน่ารัก
เขาไซส์เล็กกว่าปูเหรอ
นิมนต์ค่ะหลวงพี่
เขาไซส์เดียวกับเขาไซส์เล็กกว่าปูเหรอ
เอ้ยตัวนี้น่ารักจะใส่แบบกับรองเท้าผ้าใบกลางวันก็ได้หรือจะใส่กลางคืนกับส้นสูงก็ได้
ใช่ นิมนต์ค่ะหลวงพี่
อืมอืม
เจริญพร
หมดแล้วเหรอหมดนี่หมดไปเท่าไหร่เนี่ย
ไม่เอา
แปดหมื่นห้าเหรอ
เนี่ย
ไม่มีกระเป๋าอีก
อ๋อแล้วมึงกูจะบอกว่า
อ๋อเก็บกด
รวมกระเป๋าตัวนี้
อันนี้คือนางเก็บกด
รวมกระเป๋า
ให้เราใส่
นะคะ
ลีน
เสื้อนะขึ้นมา
นางเก็บกดนะฮะ
อยู่ที่ไม่มี
นาง
รวมกระเป๋าลีนตัวนี้
ให้ที่ให้ช้อปปิ้งค่ะ
เออลีนแท้นะเว้ยสองร้อย
ไม่ใช่ไม่ลิ้น
หมดเนี่ย
สองกระเป๋าสองพันห้าไม่แพงมากเลยนะ
สองร้อย
ไหนลองดูซิดูข้างในดิข้างในเป็นไงวะช่องเป็นสะพายเนี่ยมึงสะพายให้ดูหน่อยดิ
นี่มึงจะแกงกูวะเนี่ย
ไม่ไม่เออ
นี่ไงสภาพนี้
ไหนลองสะพายลองสะพาย
สมัยนี้มึงต้องใส่มือสองมึงอย่าไปใส่มือหนึ่งเข้าใจป่ะ
ของเขาของเขาเหรอ ของเขาเองเหรอ
เออเอ้ยเออน่ารัก
เออ
ทำไมเขามาเซลล์ถูกจัง
อยู่
ถูกอ่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวเขายืมก่อน
เออ เอาได้
อืม
มึงต้องไปนี้
ไหนๆก็ไหนๆแล้วเอามาเป็น
นี่เป็นไงล่ะใบนี้ใบนี้ก็ลีน
ไหนลองสะพายดิเอาไปดิ
อันนี้สวยมาก
เฮ้ยอันนี้เฮ้ยอันนี้สวยว่ะปู
อันนี้สวยมาก
ไอ้ใหม่บอกตอนแรกไม่เชียร์เว้ยไม่ค่อยเชียร์แต่ไอ้ใหม่บอกว่าใบนี้สวยกว่าใบนี้
ใบนี้สวย
เออ
เออจริงเหรอ
เลยอ่ะ ใช่เลยอ่ะ
ไม่มันใส่แบบกลางวันได้อะไรได้
สภาพมันดูดีกว่าใบนู้น
อืม
ใบไหนก็ได้อ่ะ
คือน้องบอกว่าใบนี้น้องถือสามครั้งเอง
อืม
อืมน้องซื้อมาน้องถือสามครั้ง
อืม
เนี่ย
มันเข้ามาแล้วเหรอ
จริงๆถ้าเราขายของด้วยกันได้เว้ยพวกเราสี่คนดูสิ
ของแท้ด้วยนะ
ข้างในคือแบบใหม่มากแท้สิคะของแท้
โอ้
อื
ย
นะคะ
ม
อือหือ
อืมก็ดีถ้ามึงไปซื้อตลาดนัดอะสองสามร้อย
อืมนี่มันสาวสุราษฎร์ปะเนี่ยวะ
ฮะ
สาวสุราษฎร์ปะเนี่ย
อะไรนะ
สาวสุราษฎร์ปะ
สุราษฎร์ไหนล่ะ
ทำไมต้องสุราษฎร์อ่ะ
หอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะ
บ้ามึงอย่าทำให้คนสวยๆอย่างกู
เอาบุ๋มบุ๋มไลฟ์เฟซบุ๊กอยู่เหรอ
ฮะ ไอ้แม่กูหมอย ผัวกูรู้หมดแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะแบบเขาเรียกว่าอะไรปิดกันปิดกันมองเห็นสามีมึงอ่ะ
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วมันดึงก็ไม่ทันแล้ว
มึงคิดดูดิ
มันโผล่ไปหมดแล้ว
มีอีกตัวมีอีกตัวเสื้อมีอีกตัว
แปดสิบเจ็ดคนดูแล้วอ่ะ
ถามจริง
แปดสิบเจ็ดคนดูแล้วอ่ะ
เวอร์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 
เสื้อเสื้ออีกตัว
ไหนไหนไหน
ไหนวะ แต่อันนี้ไปเจอเจ๊
เธอลองกินหน่อยสิ
เจ๊บอกว่า
จะอร่อยไหม
เจ๊สั่งผ้ามาไซส์ S แต่อันนี้ก็ทั่วไปเจ๊สั่งผ้ามาไซส์ S แต่นมเจ๊ไซส์ห้าสิบอะมึง
หนูแปรงมันก่อนนอนนะ
ฮะ
อันนี้ของหนูแกะแบบนี้นะ
ไซส์แบบ อย่างเงี้ย
จ้า
ห้าสิบเลยเหรอ
ไหนดูดิ
สมมุติให้เห็นภาพไงว่านมใหญ่มากอะเออ คือนมใหญ่มากอะ ตอนนี้ก็ทั่วไปไง
เออเออ
ยีนทั่วไป
เอ้ยก็น่ารัก
แต่มันเหมาะกับปูดีเพื่อนว่า
น่ารักน่ารัก
อืมแปดสิบ
ใส่รองเท้าผ้าใบ
เออเห็นไหม
เออเออหมดยัง
หมดละ
ตกลงหมดไปเท่าไหร่วันนี้
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยล้านนู้นไหม
เอาดีๆเอาดีๆ
เออเจ็ดร้อยอันนี้อันนี้อีกแปดสิบ
โอเค
มึงอ่ะผัว
อันนี้คือแบบดีมากนะคะแบบได้ของแบบแบรนด์ที่แบบราคาไม่แพง
ทั้งหมด ห้างเซ็นทรัลสามชั้น
แม่งผัวกูรู้หมดเลยทีนี้
โอเค อันนี้อันนี้รีวิวจากแม่ปู
แล้ว